วิดีโอ
สืบเนื่องมาจากช่วงนี้เกิดอุทกภัยน้ำท่วมนะฮะ และก็ ทางท่านคณบดีก็ฝากนิสิตทุกท่านว่าใครมีเครือข่ายยังไงก็ช่วยประสานงานมานะฮะ ผมก็เป็นส่วนหนึ่งก็ได้นำมุ้งนะฮะกับยาทากันยุงมอบให้กับท่านอธิการบดีฮะ แล้วเดี๋ยวจะมาจะมาเรื่อยๆครับเผอิญช่วงนี้เนี่ยได้มาจำนวนแรกก่อนฮะ
ครับ ครับครับ
พอไว้พอสมควรฮะ
ครับก็
แล้วก็จะมามอบท่านต่ออีกทีนึงครับ
ครับก็ครับก็ ในนามมหาลัยบูรพานะครับก็ขอบพระคุณท่านที่มีใจมีเมตตามีกรุณานะครับแล้วก็เห็นอกเห็นใจผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมของเรานะครับมหาลัยบูรพาก็ยินดีนะครับที่จะเป็นหน่วยงานกลางนะครับที่จะนำไปช่วยนะครับบรรเทาทุกข์ให้ผู้ประสบอุทกภัยขอให้กุศลกรรมที่ท่านได้ทำในครั้งนี้นะครับจงดลบันดาลให้กิจการของท่านให้ ท่านเองแล้วก็ผู้ที่มีส่วนร่วมในการบริจาคสิ่งของครั้งนี้นะครับประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับความเจริญรุ่งเรืองความก้าวหน้าในชีวิตหน้าที่แล้วก็กิจการต่างๆนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ น้ำน้ำยังเข้าใจเปล่า ไม่มี นี่ไงเอายากันยุงมาเนี่ย พวกประสบภัยน้ำท่วมเนี่ย จะว่าไง
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายเดชวัฒน์ คงคาน้อยนะครับ เป็นศิษย์เก่าวิทยาลัยพาณิชยศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาศูนย์นนทบุรี นะฮะรุ่นหก และขณะนี้ปัจจุบันก็เป็นศิษย์ปริญญาเอก ของการจัดการสาธารณะวิทยาลัยพาณิชยศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ สืบเนื่องจากทาง ขณะนี้เกิดอุทกภัยน้ำท่วมในเขตพื้นที่หลายจังหวัดรวมทั้งนนทบุรีที่ศูนย์เราตั้งอยู่ด้วย ทางคณบดีก็เลยประสานงานมานะครับ ให้ ให้พวกเราศิษย์เก่าที่มีเครือข่ายต่างๆเนี่ยระดม ความช่วยเหลือมาเนื่องจากว่าทางวิทยาลัยทางศูนย์ ทางมหาวิทยาลัยบูรพาเราเนี่ยเปิดศูนย์พักพิงด้วยนะฮะกับผมก็เลยรับนโยบายมาแล้วก็ประสานงานไป ในเครือข่ายเพื่อนฝูงรวมทั้งที่กระทรวงสาธารณสุขด้วยก็ได้สิ่งของมาจำนวนหนึ่งนะฮะเป็นมุ้งกับ ยาทาป้องกันยุงกัดนะครับ ซึ่งในล็อตแรกก็มาเบื้องต้นเนี่ยมาจำนวนจำนวนหนึ่งก่อน จากนี้ไปก็จะมีเพิ่มเติมเข้ามาในเร็วๆนี้นะครับ ก็ยินดีช่วย ทางมหาวิทยาลัยบูรพาเต็มที่ครับ ขอบคุณครับ